สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่บ้านสวนคือเก่าพี่น้องจ้า เจอกันอยู่บ้านสวนคือเก่ามื้อนี้ฮ้อนแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ วันนี้แดดฮ้อนแต่เช้ามากเลย เห็นอยู่บ่
พูดแม่นบ่นี่
ใส เออ นั่นละ ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนใส่แต่ต้นทุเรียนบ่
เออนี่ลุงปอมเราใส่ต้นทุเรียนอย่างเดียว
เออ
เพิ่นว่าไดเพิ่นมาเพิ่นว่า
แตกงามแท้ทุเรียน ถ้าควายบ่เฮ็ดให้เต็ก
เอาเด้อ ที่เสียงาอยู่บ่วะ เราก็บ่ได้บอก เฮ็ดต้องได้เสียหญ้าเนาะ
เออ เห็ดโคนมันหรือเปล่า
เออโคนมันบ่เสียบ่ได้มันหญ้าหุ้มมันล่ะ เสียหญ้าก่อน เสียหญ้าแล้วเอาปุ๋ยนะหว่านมันหว่านครบ
คนงานพี่น้องจ้า คุณยายจ้างคนงานมา <laughs> มาทำสวนต้นทุเรียน
โอ้หญ้าควายกินเนาะ โอ้ แล้วก็ปุ๋ยออมเลยนะ
เออ
เอาทางหญ้าออกก่อน
ถ้ารักษามันหันโอ้ขาควายบ่เห็ดฮะ ที่ลึก
เบิ่งดูงามเลย
อืม
ต้อง
อ๋อ เครื่องบินใหญ่
จิตซับของเรา อ่านเขาซับของเรา
เอาปุ๋ยเอาขี้ควายใส่โคนทุเรียนพี่น้องจ้า เอาขี้ควายใส่โคนทุเรียน
มัน
อืม
มันงามโพด อ้อมสะเลยบ่
เออ
โอ้
บางต้นกับต้นน้อย
เออ
บางต้นกับบ่ใหญ่ซำนี้
อืมอืม
ต้นใหญ่ก็หมู่พูนอยู่ทางอันโค้งพู
บ่
อืม
เรามาเราจะเปลี่ยนใหม่ดอก
อืม
เปลี่ยนใหม่เลยเอาใส่ตัวนั้นตัวนี้หมดเลย
อันนี้เงาะอันนี้ อันนี้เงาะต้น
เงาะเงาะเดี๋ยววะ แล้วก็
โมเมนต์ใส่เมือดบ่ผลไม้
ยังวะ
เพราะว่ามันซับทุเรียนเงาะ
เนาะใช่แล้วเนาะใช่แล้ว
อืม ผู้ทุเรียน
ใช่แล้วเนาะ
ทุเรียนเงาะทุเรียนเงาะ
เออเออ ใช่แล้วเนาะ เดี๋ยวมาเนี่ยว่ายังว่าไม่เนาะ
เออ
คุยเขาก็หลายบ่นี่
เงาะต้นนี่จะเป็นดอกเงาะต้นนี่
เนาะ
ข้างทางในนี่ก็แมนได้ข้างใน
ไหน
นี่
เออเออเออ ไปหาเลาะหาไปนี่แหละ
เออ มือนี่บ่แล้วดอกมือนี่ <laughs> ต้นน้อยๆก็เป็นดอกได้เงาะนี่ เงาะออกดอกแล้ว อาจักสิจับ
มัก มักสิดากับลึกเนาะ
โอ้ยมักสิดากับพิลึกห่อน้ำกับบ่ทัน จักสิจับหรือบ่จับ เงาะเพิ่นนี่ต้นน้อยนี่
มันขึ้นมาการเขียดมันขึ้น
บ่ได้บ่
ดูมันจะเขียดหน่อย
บ่
การเลาะนี่
การใส่
นี่เลาะนี่
บ่
เมื่อแรงใช่ไหม
เออ
ตอบแล้วว่าโอ้ยดินเข้าน้ำขึ้นนี่นี่
แมน
ควายนะ
คือบ่ขึ้นมาทางพี่
โบจักโบจักเมื่อแรงมาไหม
เออเออ
แค่ไม่เมื่อแรงนี่
โอ้ยบ่ได้ส่วนน้องพลอยลงมาเฮ็ดคลิปเนาะ
อืม
หลายบ่
คืนนี่เมื่อคืนเป็นสิบ
บ่บงหนึ่งฮะเออคน
บักคิว
เออเออ
คืนนี้บอก
เครียดเครียด
บอกไอ้คิวมันได้ห่วยแต่ก็ผู้ใหญ่ประการได้ซ้ำกับผู้ใหญ่ผู้เด้อ
เออ
การเป็นเด้อคิวนะ
อืม หาพ่อจับแม่นบ่
เออพอจับ เพราะว่ามันเอา
เออเออ
ยายพ่อน อินฟางโอ
อืม้
ย
อื
มีบักใส่โอ้ยสิบกว่าว่าเมื่อคืนนี่
ม เออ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 
แสวเสียว
ฮะ
ม้วนคุกวะ โอ้ตัวโอ้สุดอัด โทรทัศน์ดิโทรศัพท์ดิตัวอัดคลิปตัว
เออเออเออ โอ้บ่จับก็ลงมาทงก็ได้อันนั้นแล้วเนาะบ่อึดก็คนจับ
วิธีการเครียด
เออเครียดน้อย
อืม เครียดน้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่งเอาเลย
<laughs>
โอ้โหอะ
มันเป็นตะมูนเนาะอยู่อันทงหน้า
ม้วนอะไรอ่ะ เมื่อแรงเขาจะมาอีก
อืม
มันออกจากออกดึกเลย
บ่
ทุ่มกว่าทุ่มทุ่มก็จะเข้าส่งทุ่ม
อืม อืมอืม
เมื่อคืนนี้ก็ลองออกบักกันคิ้วมันจะนอนหมดเลย
เออ
เด็กน้อยพวกเด็กน้อยเขาจะนอน
เออ
ก็ว่าจะนี่เนาะ
เออ
เอาเอานะสักก่อนนะ ปุ๋ยห้อยสักก่อน
อืม
อ้าลืมบอกขัน ขันตักปุ๋ยเนาะ
ทำโคนทุเรียนโทนโทนผลไม้พี่น้องจ๋า ได้เวลาดูแลมันละ คนงานก็วางแล้วคนงานไปตัดอ้อยจังเดือนสองเดือนพี่น้องจ๋า
งานกับวาง
คนงานก็บ่วาง วางจากอ้อยแล้วก็ลงมาสวนเลยคนงานก็ได้ บ่ได้หยุดเงินเลยคนงาน คุณยายทำหลายอย่างหลายบ่บ่อันนั้น อันตาบอกอัน ให้ตัดอัน ยายบอกให้ตัดอันกอไผ่มาสักหลักบ่ให้ควายมันสี ควายสีนี่ตายหมด อืมเสียดายต้นความมาปลูกมาบักงามหนึ่งแล้วเบิ่งผู้ เงาะหากับต้นผู้บ่แม่นสิได้ไปซักหลักบ่ดอกมันดกหันจักหมากมันสิติดหรือบ่ติด ถ้าหมากมันติดซะเบิ่งเอา
อืม
งาลิ
รถไฟเป็นไรรถไฟ
มักไฟหาบ่ดกได้ปีนี้ฮะอืม มักไฟบ่ดกปีนี้ฮะ แต่อันเงาะมังคุดหันโอ้ยเต็มต้นตาสะอ่อนแท้ หันถ้าเบิ่งลูกมันจักมันสิติดส่ำใด
จะไปลงวัดเนาะ
เออคักบัดนี้เนาะ
อืม
เอาขี้ควายกบบัดนี้
มีความครบกัน
เบิ่งโลดมันถัง
มันบางใช่ไหม มันบาง
ใส่ปุ่น ทุเรียนพี่น้องจ้าสิได้กินอยู่บ่ปีสองปีนี่ ทุเรียนปีสองปีได้นี่เนาะซะอันนี้ค่ะบ่แม่นสองปีบ่
โอ้สองปีเลย
อืม
เอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมมีปุ๊มีปุ๊มาเดียว เสียกันเยอะก็
ทำโคนทุเรียนพี่น้องจ้า
ต้นนั้นก็ใส่ตัวนั้นนะต้นนั้นนะ
อันนี้ทุเรียนน้ำอันนี้ค่ะ
ต้นนั้นนะ
ใส่
นั่นนะ ต้นนั้น
อ๋อต้นจักต้นหยังอันนะฮะ
ใส่โรบอท
เฮ็ดไปโลดผลไม้ใหญ่ฮะเฮ็ดเลี้ยงไปโลด
เหม็น โอ้มาปลาได้เนาะ แต่เกาะเลยรถนี่
อันนี้เงาะพี่น้องจ้า
เงาะเนี่ย
บ่ค่อยได้ดูแลมันผลไม้มีแต่ไปเฮ็ดทางทางพักอย่างเดียว
อืม เออ ลูกน้องก็ไปตัดน้องลูกน้องก็ห้องบริมาไกล ข้าวเช้าแล้ววะ
ยังสายกินข้าวค่ะ คำบ่ยากคำตื่นมาพอกินกาแฟ
อืมบ่ เห็นกินกาแฟเผากินข้าวนี่
<laughs> พูดแล้วหิวพูดแล้วสายสาย
อ๋อ โอ้บ่ได้อันนี้กระเพาะขึ้นเงี้ย โอ้กำลังขึ้นนะเนาะกำลัง
เออกำลังแตกงามแท้
เออ กำลังขึ้น
งามว่าทุเรียนทั้งงามเกือบสุดต้น
เอาโคตรอะไรก็ได้ก่อนเนี่ย
อืมถ้าโคเอาไว้หันโอ๊ย บ่ต้องปลูกผักปลูกหญ้าหาโคเอาผลไม้บัดนี่
อืม อืม
บ่แม่นเป็นสาวสามสิบผู้บ่ เงาะสลับกับมังคุดมังคุดก็มีเงาะก็มีทุเรียนก็มีทุเรียนหั้นสิหลาย ทุเรียนหะอ้อมสระไปเลย สระอันนี้ประมาณสองปีนี่ละ
สองปี
อืม ผลไม้ก็สิสองปีบางอันเงาะต้นนี้จนออกดอก
ไป
นี่ดิ
โอ้
ออกดอกล่ะ น้ำมาล่ะ น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วพี่น้องจ้าให้น้ำ ให้น้ำแต่เช้าเลยถ้าแดดสิน้ำสิออกแต่เช้าแบบนี้ล่ะ มื้อใดแดดแดดน้ำสิออกไว ทุเรียนหันงามพี่น้องจ้าเบิ่งนี่ทุเรียนนี่ ทุเรียนมีแต่ต้นงามๆใบก็แข็งแรงได้ใบ ใบก็แข็งแรงถือว่าโอเค ใบทุเรียนแข็งแรงมากเลย บ่มีโรคบ่มีหนอนพี่น้องจ้า ถ้าหันมันทำบ่ได้รักษาบ่ได้ดูแลมัน อืม มันยังบ่ไข่เนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งต้นทุเรียน งามสุดต้นพี่น้องจ๋าอันนี้ก็แตกดีแตกดีค่ะควายเฮ็ดพี่น้องจ๋านี่ มันใหญ่แล้วได้ค่ะควายเฮ็ดเบิ่งผู้มันกำลังแตกอีกนี่ ต้นทุเรียนงามแปลว่าสงสัยถือกับขี้ดินแน่นอนเลยนี่ นี่พี่น้องจ๋า ต้นทุเรียนทันแตกดีแตกดีนี่ งามใบก็แข็งแรงใบเขียวบ่เป็นโรคบ่เหลืองบ่อันนะ คักคักทุเรียนค่ะพี่น้องจ๋ามันทำบ่ได้ดูแลมันเนาะ มันทำบ่พอเห็นอยู่หมดนี่ มันต้องเอาอันนี้ลักมาทุบแบบนี้พี่น้องจ๋ากันควาย เบิ่งผู้สิท่วมหัวแล้วได้ในต้นนี้ก็ได้ งามใบทุเรียนทันเขียว บ่เป็นโรคบ่เป็นภัยพี่น้องจ๋า สิดูแลมันไว้ งามทุเรียนเงาะ งาม อืม สองปีเนาะพี่น้องจ๋านี่ขุดสระรอบนี่ค่ะ อ๋อเป็นดอกเลยพี่น้องจ๋าเงาะหันนี่ เงาะเป็นดอก อ๋อ จะได้มาพ่นฮอร์โมนไว้ให้มันจับเนาะพี่น้องจ๋านี่ เงาะนี่เป็นดอกละอ๋อเป็นดอกสองต้นละ เดี๋ยวให้คนงานเพิ่นเฮ็ดให้พี่น้องจ๋ามื้อนี้คงบ่แล้วดอกมนิสาก็สิไปหาเก็บผักให้คุณยายเอาควายน้อยผู้ใดอันนี้ฮะ ควายผู้ใด เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งกันนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาควายผู้ใดหลุด ควายเบโจแน่นอนเลย ควายขึ้นขอบสระพี่น้องจ้า ควาย สงสัยควายเบโจ ควายน้อยมันหลุด เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า มึงต้นทุเรียนท่วมหัวท่วมหัว แตกงามแท้ คุณตาเอาไม้มาซักกันนั่นควายสีพี่น้องจ๋าเสียดายมันเนาะ เสียดายมันมันงามพะนะมึงโห งามแท้ควายสีมันใบจนหล่นจนหมด ทุเรียนงามพี่น้องจ๋า ตาสะอ่อนต้นทุเรียนค่ะ สงสัยมันถือกระขี้ดิน เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มนิสาพี่น้องจ๋า สองใหม่หัดทำ ยังสองบ่ใหญ่บ่โตดอก เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะบงมักสิดากระโดกดก